เรือยาว กำลังเครื่องหาชิมาเบื้องในคือหลายกว่าเบื้องนอก
จะตูน
อ่าที่ว่า เรือก็ได้ปล่อยลงมาอีกคู่เนาะ อันนี้แม่นเรือระหว่าง
ไปเลยเฮ้ยเหือตัวนั้นเฮ้ย
อ่าเมืองมุ่นกับบ้านดงกระโดง
อ่านสีขาวมันไปไหน
อ่า แต่ว่า แต่ว่าเนาะ เขาเจ้าได้เข้ามาร่วม
เขาตั้งเหือก่อนหมอนี่เขาตั้งเหือก่อน
เข้ามาร่วม
เออมันตั้งเหือนะเอาเอส
แต่ว่าเขาแล้ว
ตั้งเหือ
ออกโต้แล้วมันสั่นแล้วเห็นบ่
ตั้งเหือเที่ยงมันจะยอง อันนี้บ่ทันเนาะ เดี๋ยวมันกินสัตว์แต่เดี๋ยวเครื่องเหือ
มันออกโต้แล้วเนาะ
มันตั้งเหือก่อนแล้วมันจึงเด่น
ใกล้พุด อ่าระวังลงกระโดงครับระวัง ลงกระโดงก็มังวนเนาะก็ที่ว่า อันนี้เป็นเรือกองเชียร์
เออขอบใจเสียงเสียขอบใจเสียงเสีย
บรรยากาศ อ่าเรือเมืองมุ่นรับประมง เนาะถือว่าปีนี้เพิ่นได้แชมป์เนาะ เพิ่นได้แชมป์ เรือสามสิบสามสีพายเพศชาย เนาะ เรือสามสิบสามเพศชายเพิ่นก็ได้แชมป์ก็ถือว่าเนาะเพื่อ ฉลองกันประสบผลสำเร็จเนาะ เอ่อหลังจากเพิ่นมาพักอยู่ที่วัดพระบาทนคร Pakse เนาะไล่หนึ่งคืน ในมื้อนี้แม่นคืนที่สองเพิ่นจะพักอยู่ที่วัดพระบาทอีก อ่าสนั่นมื้อนี้ ได้ที่หนึ่งเนาะได้ที่หนึ่งอีดี <laughs> อ่าที่ว่า คักได้เนาะคือนี่บอกเพิ่นได้ที่หนึ่งเด้อแต่เพิ่นก็ได้ที่หนึ่งอีหลีเนาะ เนาะ ทีมเป็นแชมป์เพื่อสวงประเภทสามสิบสามฝีพายก็ได้มาหอจอดถึง สถานที่พักเนาะ ก็คือสถานที่วัดพระบาทเนาะ วัดพระบาทนคร Pakse
เนี่ย
ว่าเพิ่น เพิ่นได้แชมป์เนาะได้มาฮอดจอดถึง เอาหอดจอดแทงกันเนาะ
แชมป์แชมป์แชมป์
อันนี้เพิ่นได้แซมวิธีได้แซมสมใจเพิ่นเนาะ เอ่อพี่น้องยินดีนำ ยินดีนำพี่น้องทั้งเมืองมุดเนาะเพิ่นก็ได้ถือว่า
มันจะตายที่รอบสุดท้ายมันพอแห้งพอแห้ง
<laughs> ไปเจอของบ่เขาเขาเจอแค่สูตรหัน มา
โอ้มาฟังอาจารย์ในที่หนึ่ง
นี่แม่ เขาเจอแค่สูตรแล้วเขาอันนั้น ไม่นั่งดอก เครือเขามันเบาแต่เขาก็เบิดแห้งแน่เขาแข่งแล้วก็ไปอีกนะ
ทหารเข้ามาพ่าย
ความหมายแมน
กันกำลังเฮาได้นี่กำลังเฮาได้นี่กินบ่กันครับ
เออ เออก็มาพักอีกวันน่ะ
เออขึ้นก่อน
อ่าก็ถือว่าประสบผลสำเร็จตามคาดหมายเนาะ ก็ถือว่าเป็นได้กลับว่าทีมแซ่บ ทีมแซ่บทั้งหมดเนาะบรรยากาศ บรรยากาศหลายทาน อ่ามีแต่นักสีฝ่ายฝีมือดี หลังจากการเมื่อย เมื่อยล้า ก็ได้ประสบผลสำเร็จ ตามความมุ่งมั่นปรารถนา อ่า ความมุ่งมั่นปรารถนา เนาะก็ได้ อ่า ทีมนายทีมเนาะ เพิ่นก็จะได้ให้ขวัญกำลังใจ แก่ทีมสีพายกระทรวงของเพิ่นเนาะ ให้ให้กำลังใจแก่ทีมสีพายกระทรวง ถือว่า ทีมงานเพิ่นก็ได้ประสบผลสำเร็จ ตามคาด ตามคาดหมายของเพิ่น ก็ถือว่าเก่งหลาย อันนี้ นี่ถือว่า เพื่อจะเก่งได้ขึ้นอยู่กับนายนำเนาะนายทีมที่ว่าแข็งแกร่ง เนาะลูกทีมก็ต้องเชื่อฟัง เนาะเพิ่นก็ ให้ ความคิด ให้กำลังใจ แก่ แก่ลูกทีม